ประทุกอย่างครับร้อนเลยประนิ่งจะให้ขายฟรีสองเดือนเริ่มในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมนี้ลืมไม่ได้จำกันได้ดีลครับขายฟรีสองเดือนกินมากเกษตรกรที่เยียบคขายเหมือนเดิมครับผิดหวยก็ขายเหมือนเดิมมาซื้อขายกันทุกเช้าวันก็เัีบดี แลเช้าวันศุกร์ครับผิดหวยก็ขายเหมือนเดิมนั่นแหละครับปั๊มนละมันล้อเราจะทำยังไงเนาะถนนมอันนี้ดุจยางครับน่ากินมากครับราชาครับราชาปลาเผาครับดูลูกค้ารอครับเดี๋ยวจะว่าขี่คุยนี่ครับลูกค้ารอ ผมก็คุณภาพครับเร็วๆร็วเร็วเร็วอย่างเร็วเร็ไม่ไอันนี้อะไรทำให้ท่านใวันไปไม่ได้ปีบมันฝนมันตกนิดนึงครับจุงกล้วยครับกล้วยหอมทองเปิดแล้วตลาดนับลูกกินมากเช้าวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ณบรูวิ ตรงข้าวปั้มปอตผอม้านหัวอแหลมพี่น้องก็เริ่มเดินแล้วครับอากาศดีไม่ร้อนมาเลยนะจ๊ะปลาบูมาซื้อขายปลาย่างปลาสดมีนี่ครับา้เนื้อย่างสดๆครับเริ่มในเดือนเมษายนหากินครับหากินก้อยครับอเลยครับอยากเลยต้มแซ่บก้อยขมต้มแซ่บฝั่งนี้เลยครับจะเป็นด้านบุรพาหอยสดหอยใหญ่ ครับผิดเบอร์ก็ขายคือเก่าครับมันไม่ตกเลยมันไม่ตกแล้วครับอากาศดีโอ้โยแดงสดแดงแจเลยครับออกมาเลยนะครับผมครับพี่น้องเดินหลายอยู่ครับแน,น่นเลยมีโอกาสมีเวลาก็มานะจ๊ะครับผมผักสดๆดครับสลัดผลไม้โอ้มีหลายอย่างตัวนี้ สละหวานครับสละหวานนี่คร oh ับ <in> น <heart: 32> ่ากิมากสละัหวานด้วยนะครับออกมาเลยครับออกมาเลยขาวากระลุบรอเลยถัวบานต้อน หวานกรังมากอวันี่ฮะกดินเดิน่ะนี่เราสามูนบุญสามสูงบุญเราได้นำสีขาวมาจาหน่ายให้ตลอดครับหวานจริงนี่น่ะ ปลาบ้านปลาบ้านรู้ทะนไรพี่โอ้ยใหญ่ครับดีรู้ระกาวิ่ครับออกมาเลยครับออกมาเลยสินค้าพร้อมขายทุกร้านครับผมอากาศดีไม่มีฝนครับเย็นดีนี่ครับโอ้ปลาสอนจตราชาครับปลาเผาครับวันน้ำผาเริ่มบาราคารที่รอติมเลย ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตะอิพาเที่ยวให้หน่อยนะครับหเดือนขอบคุณครับเติมในเดือนเมษายนและพี่น้องเดินหลายครับพอมีอยู่ไม่ได้จำไม่ได้ดีอากายปีละวันนสองเดือนก็เกษตรกรที่เลี้ยงโคประมือครับนำโคกระบือมาซื้อขายมีเวลาก็มานะครับจ้าวัดนักขับรถกระบะและเช้าวันศุกร์ณบริเวณสถานที่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปอตอทอบ้านหัวแหลมถนนมุกดาหารอพพค

ครับผมมีโอกาสมีเวลาก้อมานะครับตลาดนัดวันศุกร์ครับเราจะเอาวันเดียววันศุกร์บ้านวัดนะครับวันพุธและวันศุกร์แล้วร้อนเต็มเลยครับปั๊บปวดหัวตามได้นะครับช่องเดินไปคาเที่เปิดให้พ่อค้าโคกระบือนำโคกระบือมาซื้อขายกันเราได้เปิดโอกาสให้เกษตรกรน้นรยที่เลี้ยงโคกระบือมาซื้อ